สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยห้า มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี สองร้อยห้า วันนี้ก็คือ อัปเดตโมเมนต์และความคืบหน้าของไบรท์วินในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ ตุลาคมนี้ค่ะค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคน วันนี้พี่ชมจะขอมาขยี้โมเมนต์และมาอัปเดตความคืบหน้าของน้องทั้งคู่ในสองวันที่ผ่านมานี้ให้กับคนที่ไม่ได้เล่นทวิตกับ ไอ จี ได้ฟังกันสักหน่อยนะคะ เพราะคนที่เล่นทวิตกับ ไอ จี คงจะได้เห็นโมเมนต์พวกนี้กันแล้ว แต่คนที่ไม่ได้เล่นอาจจะยังไม่ได้เห็นเหมือนพวกเรางั้นวันนี้พี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เราจะได้หวีดไปด้วยกันนะคะทุกคน ค่ะวันที่ ยี่สิบเก้า น้องๆ น่าจะมีถ่าย เอฟ โฟร์ กันแหละค่ะทุกคน เพราะทั้งน้องวินแล้วก็น้องไบรท์ได้อัพคลิปที่ทางทีมงานเขาได้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องกระปุกลงที่ Story ไอ จี ด้วยค่ะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องดิวแล้วก็น้องนานิด้วยนะคะ เพราะน้องทั้งคู่ก็เกิดวันที่ สามสิบ ตุลาเหมือนกัน พอวันนี้มีคิวถ่ายตรงกันในวันที่ ยี่สิบเก้าทีมงานเขาก็เลยจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับน้องทั้งคู่ล่วงหน้าไปเลยหนึ่งวันค่ะ และมีทีมงานคนหนึ่งเขาก็มีวันเกิดตรงกับวันนี้ด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน น้องๆก็เลยอวยพรวันเกิดให้พี่เขาด้วย คือคลิปสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะทุกคน คือในคลิปน้องวินกำลังถือเค้กวันเกิด จะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับพี่เขา แล้วในระหว่างนั้นน้องไบรท์ก็กำลังนั่งคุยอะไรกันกับน้องดิวอยู่ และพอเจ้าคนน้องเริ่มร้อง Happy Birthday to you ได้แค่ประโยคเดียวเท่านั้นแล้วน้องก็หันไปเรียกคนพี่ว่า พี่ไบรท์มาเร็ว คือยังไม่ทันสิ้นเสียงเจ้าคนน้องดีเลยค่ะทุกคน เจ้าคนพี่ก็ลุกพรวดขึ้นมาทันทีเลย
Happy birthday to you พี่ไบร์ทมาเร็ว
โอ้ยเดี๋ยวนะครับลูก คือพอน้องเรียกเนี่ย หนูจะรีบลุกอะไรขนาดนั้น คือลุกพรวดอย่างกับติดสปริงไว้ที่ก้นเลยทีเดียว คือคำเดียวรู้เรื่องไม่ต้องให้เรียกซ้ำงี้เหรอ เออ เดี๋ยวนะ น้องวินลูกตรงนั้นก็มีน้องดิวนั่งอยู่ด้วยนะคะ ทำไมหนูถึงเรียกแต่เจ้าคนพี่คนเดียวล่ะลูก โอ้ยเนาะ ในใจมีใครอยู่ก็เรียกแค่คนคนนั้นอะไรงี้เหรอ คือแล้วเสียงที่น้องเรียกมันดูมีอำนาจ มันดูเป็นคำสั่งนิดๆเลยเนาะทุกคนเนาะ คือเมื่อก่อนตอนน้องเรียกพี่เขาในรายการ Bright Win Inbox น้องเรียกพี่เขาสวานเชียว ไปฟังกันดูนะคะทุกคน
พี่ไบร์ทจ๋าแป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ไบร์ทจ๋าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นั่น มีพี่ไบรท์จ๋าด้วยค่ะ แล้วดูเดี๋ยวนี้สิคะ พี่ไบร์ทมาเร็ว โอ้ยน้ำเสียงมันเพิ่มความเข้มขึ้นตามความสัมพันธ์เลยเนาะลูกเนาะ คือเมื่อก่อนพอน้องบอกให้พี่เขาทำอะไรพี่เขายังพูดอยู่นะคะว่า เดี๋ยวนี้กล้าสั่งกูงี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีพูดเลยจ้า ไม่มีบ่นสักคำด้วย คือทำตามแต่โดยดีแบบไม่มีอิดออด ดูได้จากการที่พอคนน้องเรียกปุ๊บ แล้วคนพี่ก็รีบลุกปั๊บจนเก้าอี้ที่นั่งอยู่แทบกระเด็นกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ตายตายตาย เวลาเปลี่ยนความกลัวความเกรงใจมันก็เปลี่ยนไปตามสถานะและความสัมพันธ์เลยเนาะ คือทำให้รู้เลยว่าใครคือผู้กุมอำนาจในบ้านนี้ คือรู้เลยว่าบ้านเนี้ยใครใหญ่ คือความแม่บ้านนะเนาะ จะอยู่ตรงไหนก็ดูใหญ่ดูมีอำนาจอยู่ทุกที่เลย คือพ่อบ้านจะต้องเกรงใจ แต่ด้วยความเป็นพ่อบ้านก็จะมีใจกล้าต่อหน้าผู้คนบ้างเป็นบางครั้ง อย่างเช่น เมื่อก่อนตอนที่คนพี่สั่งน้องกลางไลฟ์ที่มีคนดูอยู่เยอะแยะว่า ลงมารับดิ คือแสดงอำนาจนอกบ้านต่อหน้าผู้คนนิดนึง เดี๋ยวเขาจะหาว่าเรากลัวแฟน เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราหงอเราไม่เจ๋งอะไรงี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปอ้อนขอโทษแฟนหลังกล้องเอาอะไรประมาณนี้เหรอคะ คือตอนนั้นพอคนพี่สั่งปุ๊บ คนน้องก็ลนลานรีบไปตามคำสั่งพี่โดยไม่สนใจคนที่ดูไลฟ์อยู่หลายหมื่นคนเหมือนกันค่ะ ทำให้รู้ว่าลึกๆน้องก็เกรงใจคนพี่อยู่เหมือนกัน และคราวนี้พอคนน้องสั่งปุ๊บคนพี่ก็ดีดตัวลุกปั๊บทันทีเลยเหมือนกัน โดยไม่สนเลยว่ากำลังคุยอะไรค้างอยู่กับน้องดิว โอ้ยคือคู่เนี้ยเขาทำให้เราเห็นเลยว่าสำหรับพวกเขาอีกฝ่ายคือคนสำคัญเสมอไม่ว่าตอนนั้นจะมีใครอยู่ด้วยก็ตามจริงไหมคะทุกคน ค่ะพอคนพี่ลุกพรวดปุ๊บก็ร้องเพลง Happy Birthday ทันทีตั้งแต่ลุกขึ้นยืนเลย แล้วตอนยืนร้องเพลง Happy Birthday กันอยู่ คือเขาจะต้องมองเจ้าของวันเกิดไม่ใช่เหรอคะ แล้วสองคนเขามองกันทำไมก่อน คือพอมองกันแล้วก็มียิ้มให้กันไปอีก คือคนที่มองเจ้าของวันเกิดก็มีแค่พี่อีทคนเดียวค่ะทุกคน ส่วนเจ้าสองแฝดของเราคือมองกันเองจ้า เหมือนตอนที่ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับแม่อีทเลยเนาะ ตอนนั้นไบรท์ก็เหลือบมองน้องวินเหมือนกัน คือมันยังไงอะลูก จุดโฟกัสของหนูมันจะเคลื่อนนิดเคลื่อนหน่อยไม่ได้เลยเชียวหรอ คือสายตามันจะโฟกัสไปตรงจุดที่หัวใจต้องการอยู่ตลอดเวลาเลยอะไรงี้ โอ้ย ใครว่าเขาแยกกันทำงานแล้วจะเปลี่ยนไปคะคุณขา คือจะแยกกันไม่แยกกันอีฉันก็มองเห็นแต่ความคลั่งรักของทั้งคู่อยู่ดี คืออย่างที่เขาบอกเลยค่ะ ไม่ว่าเขาจะไม่เจอกันนานแค่ไหน พอเจอกันปุ๊บมันก็จะจูนกันติดทันที ก็คือคนของใจอะเนาะ กายแยกกัน แต่เขาก็อยู่ในใจของกันและกันตลอดเวลา มันก็เลยไม่เหมือนห่างกัน มันเหมือนมีอีกคนอยู่ด้วยตลอดเวลาอยู่แล้ว จริงไหมคะ โอ้ย คลิปนี้ทำให้เราได้เห็นทั้งคนกลัวแฟน เห็นทั้งคนคลั่งรัก คือคลิปเดียวแต่คุ้มมาก ฟินมากจริงๆ คือคลั่งรักกันเกินเบอร์สุดๆ ค่ะ วันนี้ ซี อี โอ เมทวินก็ยังคงโปรโมทเสื้อผ้าแบรนด์ของตัวเองไม่หยุดเลยค่ะทุกคน คือน้องได้อัพรูปนี้ลงที่เพจ Velence เพื่อโปรโมทด้วยนะคะ แล้วน้องก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ Story IG ของทางเพจเช่นกันค่ะทุกคน โอ้ย คือแฟน ซี อี โอ เขาทำหน้าที่ได้เต็มที่จริงๆ เพราะวันก่อนถ่ายแบบโชว์โลโก้ข้างหน้าให้แฟนแล้ว วันนี้มีโชว์ตัวหนังสือด้านหลังให้อีกด้วยจ้า ตายตายตาย คือทุ่มเทแบบสุดตัวจริงๆ คือทั้งช่วยกันคิดคอนเซ็ปต์ แชร์นายแบบ แชร์ช่างภาพร่วมกัน แถมมาเป็นนายแบบกิตติมศักดิ์ให้อีกต่างหาก คือ present ทั้งโลโก้หน้า present ทั้งตัวหนังสือหลัง คือถ้าจะทุ่มเทขนาดนี้มันไม่ใช่แค่มาช่วยน้องแล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะสิ่งที่ไบรท์ทำมันเหมือนกับคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์คนหนึ่งเขาทำกันเลยค่ะ คือบอกว่าไม่ได้ collab กัน แต่สิ่งที่ทำมันเกินกว่าคำว่า collab แล้วล่ะค่ะทุกคน มันคือธุรกิจร่วมชัดๆ โอ้ยพอ คือช่วยน้องเขาเต็มที่ขนาดนี้ น้องเขาตอบแทนเป็นอะไรเหรอครับ อีแม่อยากรู้จัง คือถ้าจ่ายเป็นเงินไม่ไหวจ่ายด้วยหัวใจก็ไม่ติดนะครับ อะไรงี้หรือเปล่านะ คือพอเห็นน้องไบรท์ถ่ายแบบตรงประตูแล้วทำท่าจะเปิดประตูเข้าไปแบบนี้ มันดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับแคปชั่นที่คนน้องลงว่าเหงาเลยเนาะทุกคนเนาะ คือพอน้องบอกว่าเหงาคนพี่ก็บอกด้วยภาพนี้ว่าไม่ต้องเหงา พี่ก็คิดถึงวินเหมือนกัน พี่มาแล้วพี่กำลังจะเปิดประตูเข้าไปหางี้เหรอ ตายตายตาย คือมีใครคิดเชื่อมโยงเป็นตุเป็นตะเหมือนพี่ชมบ้างไหมคะ นี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นมันเข้าข่ายบ้าไปแล้วหรือเปล่า คือนับวันก็ยิ่งคิดเองเออเองเป็นตุเป็นตะ คือถ้าใครไม่ ship แล้วหลงเข้ามาดูเขาก็คงจะขำกับความขี้ ship ของพี่ชมนะคะ คือเขาคงขำกับความแกดแพดเชื่อมโยงของพี่ชมเลยค่ะทุกคน เพราะทั้งเชื่อมโยงทั้งกาวปนๆกันไป คือมองแล้วอาการใกล้จะเหมือนคนบ้าเข้าไปทุกที ค่ะ และน้องดิวณัฐวุฒิก็ได้อัพรูปนี้ของน้องไบรท์ลงที่ Story ไอ จี เหมือนกันค่ะทุกคน คือพอน้องดิวอัพลงน้องดิวก็แท็กเพจ Velence Official ด้วยนะคะ แล้วก็แท็กน้องไบรท์ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็แท็กน้องวินด้วยนะคะหืมแท็กน้องวินเหรอ เออ น้องดิวคะ ที่แท็กน้องวินเนี่ย แท็กเพราะว่าน้องเป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ Velence หรือแท็กเพราะเป็นแฟนนายแบบกันแน่คะ คือถ้าให้คิดตามสไตล์ shipper คือพอน้องดิวลงรูปแฟน ซี อี โอ ก็ต้องแท็กให้ ซี อี โอ มาดูความหล่อความเท่ของแฟนเขาแหละเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ มาถึงวันที่ สามสิบ น้องวินก็ยังคงอัพรูป Happy Birthday พี่นานี้กับน้องดิวลงที่ Story ไอ จี อยู่ค่ะทุกคน แล้วน้องตู่ก็ได้อัพรูปดิวกับนานี้ลงที่ Story ไอ จี เพื่อ Happy Birthday เหมือนกันค่ะ ค่ะ วันนี้ทางทีมงานเขาก็ได้อัพรูปพวกนี้ลงที่ Story ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน แล้วน้องวินก็มาโพสต์ Story ของทีมงานมาลงที่ Story ของน้องเองด้วยนะคะ หืม งั้นแสดงว่าวันนี้น้องวินมีถ่ายงานเดี่ยวนะสิคะทุกคน น้องถึงได้ถ่ายรูปกับทีมงานโดยไม่มีคนพี่แบบนี้ แล้วในรูปน้องคือน่ารักมาก ดูสดใสร่าเริง และเหมาะกับคำว่าไอ้เต้าสุดๆ ค่ะ แล้วแว่วๆมาว่างานนี้น่าจะเป็นงานของ vivo นะคะทุกคน เอาไว้เรารอมาติดตามกันนะคะว่า vivo เขาจะมีอะไรใหม่ๆมาทำให้พวกเราเซอร์ไพรส์กันอีกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆวันที่ สามสิบเอ็ด นี้เราได้เซอร์ไพรส์กับความน่ารักของน้องวินและลูกๆอีกสามตัวแน่นอนค่ะทุกคน เพราะทาง จี เอ็ม เอ็ม เขาได้อัพคลิปนี้ลงที่ ไอ จี พร้อมกับบอกว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ทาง จี เอ็ม เอ็ม เขาจะมีปล่อยคลิปโฆษณาที่น้องวินถ่ายกับลูกๆของแบรนด์ Hercules ลงที่ช่อง YouTube ของทางค่ายด้วยค่ะทุกคน คือเท่าที่เห็นคลิปตัว teaser นี้แล้วน้องกับลูกๆคือน่ารักมาก คือในคลิปมีแต่ความน่ารักความอ่อนโยนที่น้องมีต่อลูกๆกับทุกคน งั้นเรามารอติดตามความน่ารักของน้องได้ในวันที่ สามสิบเอ็ด นี้เวลา หกโมงเย็นนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้น้องวินก็ได้อัพสองรูปนี้ลงที่ IG พร้อมกับแคปชั่นว่า all black ด้วยค่ะทุกคน โอ้โห ใส่ชุดดำล้วนแบบนี้ น้องดูเท่มาก คือพอถ่ายรูปออกมาน้องดูสูงกว่าเดิมอีกค่ะทุกคน คือไม่รู้เป็นเพราะเทคนิคในการถ่าย หรือเป็นเพราะชุด all black ที่น้องใส่กันแน่นะคะ คือพอมองสองรูปนี้แล้วเหมือนน้องสูงสองเมตรเลยค่ะคุณขา เออว่าแต่ไอ้แคปชั่น all black ของหนูเนี่ย หนูจะบอกว่าใส่ชุดดำทั้งชุด หรือจะบอกเป็นในๆว่าชุดหนัก all black แต่ในหัวใจนะมีแต่ all bright หรือเปล่าเอ่ย อาจารย์จนสุดท้ายฉันก็ยังคงคอนเซ็ปต์ขี้ ship อยู่ดี คือ ship ได้ ship ดี ship ทุกสิ่งอย่างจริงๆ คือความจริงจะเป็นยังไงไม่สำคัญ แต่แค่ใจเราว่า ship ว่าใช่ มันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ วันนี้ก่อนนอนน้องวินก็ได้โพสต์สตอรี่นี้ของเทรนเนอร์มาลงที่สตอรี่ ไอ จี ของน้องเองด้วยค่ะทุกคน โอ้โห คือเห็นกล้ามลูกแล้วก็นึกถึงไอ้รูปน่ารักปุ๊กปิ๊กที่ทีมงานเขาอัพลงที่สตอรี่เลยนะคะ คือให้ตายเถอะค่ะ ช่วยบอกอีฉันทีว่านี่คือคนคนเดียวกันใช่ไหมคะทุกคน ตายตายตาย คือถึงน้องจะน่ารักก็ได้ จะเท่มาดแมน handsome ก็ได้อีก คือถึงน้องจะกล้ามแน่นกล้ามใหญ่เท่าหัวแค่ไหน แต่พอไปอยู่ข้างๆคนพี่ทีไร ก็เหลือตัวปุ๊กปิ๊กสองเซนอยู่ดี จนบางครั้งก็ทำให้เรางงว่านี่มันใช่คนคนเดียวกันจริงหรือเปล่า ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ คลิปนี้ฟินกันไหมคะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตความคืบหน้า มาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีโมเมนต์อะไรเพิ่มเติมอีก ค่อยมาขยี้กันต่อในคลิปหน้านะคะทุกคน งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ